สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ท่านผู้ชมเรามาดู ดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดับ 10 บน 4 สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ดับ 10 บนขั้นเทพนี่ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า เริ่มต้นปี 68 ตั้งแต่ 2 มกราคมแล้วก็ 17 มกราคม 68 นะท่านผู้ชมนะ ดับเอาอยู่ทั้ง 2 งวดนะท่านผู้ชมนะเขาเริ่มกลับมาเดินแล้วนะครับ สูตรนี้นี่ เขาเคยเดินดี 1 ปีนี่ไม่หลุดเลยนะท่านผู้ชม 2 ถึง 3 ตัวนี่นะดับนี่นะครับดับ 10 นะครับ เมื่อปี 66 นะท่านผู้ชมนะ งวดนี้เริ่มต้นปี 68 2 งวดยังไม่หลุดนะดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่ท่านผู้ชม แต่สำหรับ ดับ 10 บน 4 สูตรหลักของเราก็ยังไม่หลุดเลยท่านผู้ชมดับเอาอยู่งวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่ก็หลายงวดติดแล้วนะท่านผู้ชมนะก็เรามาดูกันนะครับว่างวดนี้ดับ 10 บนขั้นเทพแล้วก็ดับ 10 บน 4 สูตรหลักของเราจะดับตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ <coughs> คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูนะครับ ดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่เป็นดับ 2 ถึง 3 ตัวนะท่านผู้ชมนะบอกสำหรับ FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับท่านที่ เพิ่งติดตามเป็นครั้งแรกนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ใช้อยู่ 2 สูตรนะท่านผู้ชมนะดับ 10 บนขั้นเทพคู่คี่นี่ใช้อยู่ 2 สูตรสูตรที่ 1 12 บวกหน่วย 2 บวกหน่วย 4 นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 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 นะครับ สูตรที่ 2 นะครับใช้ร้อยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วย 3 นะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 2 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 นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นเด่นนะท่านผู้ชมนะสูตร 1 ก็เป็นสูตรเด่นนะสูตร 2 ก็เป็นสูตรเด่นนะครับโดยสูตร 2 นี่จะเป็นเด่นคู่คี่นะท่านผู้ชมนะ วิธีการก็คือเมื่อเราคำนวณหาเด่นทั้ง สูตร 1 แล้วก็สูตร 2 ทั้ง 2 สูตรแล้วเนี่ยเราจะหาตัวที่ไม่มีในจำนวนทั้ง 2 สูตรไม่ว่าจะเป็นเลขคี่หรือเลขคู่นะครับ สูตรไหนที่ไม่ตัวไหนตัวเลขไหนที่ไม่มีในทั้ง 2 สูตรเราจะนำมาเป็นดับ 10 บนนะท่านผู้ชมนะเราจะนำมาเป็นดับ 10 บนนะครับ ตัวอย่างอย่างนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยครับ งวดนี้นี่เป็นงวดที่ 36 นะท่านผู้ชมนะสถิตินี่ท่านผู้ชม ลองทำย้อนหลังไปดูก็ได้นะย้อนหลังดูก็ได้นะครับสถิตินี่ 2 ปีนี่เวลาหลุดเขาไม่เคยหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะสูตรดับ 10 บนนี่ไม่เคยหลุดซ้ำนะครับเวลาหลุดแล้วเนี่ยงวดต่อมานี่เขาจะกลับมาเดินต่อนะครับ อย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะออก3 3 6ใช่ไหมครับดับ10ล่างดับ10บนของเราก็คือดับ5กับ7หลัก10 3อย่างเงี้ยดับผ่านนะครับ สูตรที่1เราให้9 0 1 2 3อย่างเงี้ยสูตร2เราให้2 4 6 8 0นะครับ เราหาตัวที่ไม่มีในแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ5กับ7ไม่มีใช่ไหมครับก็นำมาเป็นดับ10บนนะครับนี่คือวิธีการทำนะครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูสถิติพร้อมๆกันเลยผมจะนำตั้งแต่งวดที่ออก36ปี67นะครับ มาจนถึงงวดที่ออก779ปี68นะท่านผู้ชมนะ ดูสถิติเลยนะครับนี่เป็นตัวดับของเรานะครับดับ2ถึง3ตัวนะท่านผู้ชมนะ สูตรนี้ปี66ไม่หลุดเลย24งวดท่านผู้ชมมาหลุดปี67นี้ ประมาณ5งวดท่านผู้ชมนะถือว่าหลุดเยอะนะตามโดยธรรมชาติเขาเดินแล้วนี่ไม่ค่อยหลุดท่านผู้ชมแต่ปี68นี่เริ่มต้นมาก็ดีแล้วท่านผู้ชมดับเอาอยู่ทั้ง2งวดเลยนะเรามาดูนะครับ เนี่ยครับพอเขาหลุดแล้วเขาจะไม่หลุดอีกนะท่านผู้ชมจะไม่หลุดซ้ำนะครับเขาก็กลับมาเดินนะเนี่ย3ตัวเลยนะ2ตัว2ตัว3ตัวนะครับเนี่ย เดินมาหลายงวดแล้วมาหลุดงวดสุดท้ายของปี67หลุดเลยท่านผู้ชมปิดท้ายด้วยหลุด แต่พอเริ่มปี68นะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับปี68 2มกราดับเอาอยู่นะ แล้วก็มาล่าสุด17มกราคม2568งวดนี้เป็นงวดที่48ท่านผู้ชม อ๋อไม่ใช่งวดนี้เป็นงวดที่49นะล่าสุด48ท่านผู้ชมนะ ออก779 779นะครับ เราให้ดับ46ผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ ดับ46ผ่านผมจะใส่สีเหลืองนะครับผ่านนะครับ งวดที่2นะ เรามาเริ่มนับตั้งแต่ปี68ไปเลยนะท่านผู้ชมนะปี67นี้มันผิดเนี่ย <coughs> เราเริ่มปี68นะครับ2งวดเดินดีแล้วนะครับขอให้เขาดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะปี68นี่ขอให้ดับเอาอยู่จนถึงนู่นนะสิ้นปีนู่นนะท่านผู้ชมนะ เรามาคำนวณกันเลยท่านผู้ชมครับ นะเรามาคำนวณนะ ผมจะใช้ดินสอเขียนนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่1นะครับนะสูตรที่1นะครับ ใช้12บวกหน่วย2 12ก็คือ9หน่วย2ก็คือ9นะครับ บวกหน่วย4หน่วย4ก็คือ7นะครับ นะ9บวก9ก็ได้8นะครับอันนี้ก็ได้7 8บวก7ก็ได้15นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ได้5นะ5บวกทีละ1แต้มนะครับ5 6 7 8 9นะนี่สูตร1นะครับต่อไปเป็นสูตร2นะ สูตร2ก็ ร้อยบนร้อยบนก็คือ7บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ3แล้วก็บวกหน่วย3นะครับหน่วย3ก็คือ8นะ7บวก3ได้0ท่านผู้ชมอันนี้ก็8นะ0บวก8ก็ได้8นะครับ8แล้วบวกเพิ่มทีละ2นะท่านผู้ชมนะ8 0 2 4 6เนี่ยท่านผู้ชม จากนั้นเราก็มาหาตัวดับเดี๋ยวผมจะไปเขียนลงใน ตัวสูตรของเรานะท่านผู้ชมนะ สูตรที่1นะครับ5 6 7 8 9นะครับ ใช้ปากกาสีน้ำเงินนะท่านผู้ชมสูตร1นะ5 6 7 8 9นะ สูตรที่2นะครับ8 0 2 4 6 8 0 2 4 6นะครับ ตัวที่ไม่มีใน2สูตรนี้ท่านผู้ชมนะเลขคู่นี่มีหมดอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมันจะต้องดับเลขคี่แน่นอนท่านผู้ชมนะมาดูตรง สูตร1นะ5 7 9เลขที่ไม่มีเลขคี่ก็คือ1กับ3ท่านผู้ชม เลขที่ไม่มีก็คือ1กับ3เนี่ยท่านผู้ชม ดับ10บนขั้นเทพของเรางวดนี้ดับ1กับ3ท่านผู้ชมนะดับ1กับ3ท่านผู้ชมนะ ผมเชื่อว่าดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะเพราะเท่าที่คำนวณสูตรบนผมก็คำนวณทั้งเด่นและดับนี่ก็ไปประมาณ พอสมควรแล้วนะท่านผู้ชมนะน่าจะประมาณ 30-40% ได้นะเท่าที่คำนวณดูนะครับเป็นสูตรหลักซะส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมนะสูตรรองกับสูตรทั่วไปนี่ผมยังไม่ได้คำนวณนะ ก็ค่อยๆคำนวณไปเรื่อยๆนะแต่ก็พอจะเห็นภาพทิศทางการเดินของตัวเลขทั้งเด่นและดับนะท่านผู้ชมนะงวดนี้ก็น่าสนใจอีกงวดหนึ่งนะครับ ดับ10บนขั้นเทพของเรางวดนี้ดับ1กับ3ดับ1กับ3ท่านใดที่ชอบ1กับ3หลัก10ระวังด้วยนะท่านผู้ชมนะเบาๆหน่อยนะครับงวดนี้ผมมั่นใจมากย้ำนะว่าผมมั่นใจมากว่า1และ3ไม่มา10บนท่านผู้ชม1และ3ไม่มา10บนแน่ๆท่านผู้ชมตามสูตรและความมั่นใจของผมนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูดับ10บน4สูตรหลักของเรานะท่านผู้ชมนะ ดับ10บน4สูตรหลัก ต้องขออภัยเรื่องแสงนะท่านผู้ชมโทรศัพท์ผมมันมีปัญหาเรื่องแสงปรับแสงอะไรนี่บางครั้งมันก็ดับไปเองนะครับ น่าจะมีปัญหาที่ระบบของเครื่องหรืออะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจมันดับเองติดเองอะไรก็ไม่รู้มันน่าจะติดไวรัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าเรา ใช้ข้อมูลเยอะมากท่านผู้ชมนะข้อมูลค่อนข้างเยอะโทรศัพท์ก็ เลยอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็พอดูได้นะท่านผู้ชมนะเน้นที่เนื้อหานะครับเรื่องเทคนิคอะไรบ้างก็ผ่านๆไปบ้างนะเน้นที่เนื้อหาเป็นหลักนะครับ เรามาดูท่านผู้ชม ดับ10บน4สูตรหลักนะผมเพิ่งใส่สีเหลืองเพื่อให้เห็นชัดนะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นหน้าที่1นะท่านผู้ชมนะดับ10บน4สูตรหลักนะ4สูตรนี้ท่านผู้ชมต้องบอกว่ากี่งวดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับ37งวดแล้วยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ4สูตรนี้37งวดแล้วยังไม่หลุดนะ ท่านใดอยากรู้สถิติย้อนหลังยาวกว่านี้ลองคำนวณย้อนหลังดูนะครับ เรามาดูสูตรแรกนะใช้หมื่นนะท่านผู้ชมนะหมื่นบวก3คงที่ สูตรที่2ใช้10บนคูณ2บวก5คงที่ สูตรที่3ใช้100บนบวกหน่วยล่างคูณ3สูตร4 10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวก7คงที่นะครับท่านผู้ชมครับย้ำนะท่านผู้ชม37งวดยังไม่หลุดนะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก530เป็นสถิติงวดแรกให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันเรามาดูสถิติพร้อมๆกันแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> เนี่ยท่านผู้ชม ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ37งวดนะครับ เดินดีมากท่านผู้ชมดับเอาอยู่ทั้ง37งวดเลยนะ ขอให้ดูทั้ง4สูตรนี้เป็นหลักนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยงวดนี้เป็นงวดที่34สุดหน้ากระดาษแล้วท่านผู้ชมผมต้องไปขึ้นหน้าใหม่นะ ผมต้องขึ้นหน้าใหม่นะครับเรามาหน้าใหม่หน้าที่2กันเลยนะครับ นี่เป็นหน้า2นะท่านผู้ชมนะเริ่มจากงวดที่34นะครับ ก็นี่ครับ มางวดล่าสุดนี่ท่านผู้ชมงวดที่37นะท่านผู้ชมนะ งวดที่37ผลรางวัลออก779 779เรามาดูกันครับสูตรที่1ท่านผู้ชมสูตรที่1เราให้เด่น6ผ่านนะครับ5ผ่านสูตร2ผ่านดับ สูตร3ผ่านสูตรที่4ก็ผ่านนะครับ6 5 3นะครับ5ดับ2สูตรดับ10นะครับท่านผู้ชมก็ผ่านทั้ง4สูตรนะครับ ก็ ดับดีท่านผู้ชมนะ ผ่านนะครับผ่านผ่าน ผ่านนะ37งวดท่านผู้ชมนะดับ10บน4สูตรหลักของเรานะ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ มาคำนวณงวดนี้กันนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่38นะท่านผู้ชมนะ38มาดูนะครับสูตรที่1นะใช้หมื่นบวก3หมื่นก็คือ0ท่านผู้ชม ใช้หมื่นบวก3หมื่นก็คือ0บวก3คงที่0บวก3 0บวก3ก็ได้3นะครับ ดับสูตรแรกนะดับ10สูตรแรกดับ3ท่านผู้ชมครับสูตรที่2 10บนคูณ2 10บนก็คือ7 7 2 14นะ บวก5คงที่4บวก5ได้9 4บวก5ได้9ดับ10บนสูตร2ดับ9สูตร3 100บน100บนก็คือ7บวกหน่วยล่างคูณ3หน่วยล่างก็คือ3 3 3เป็น9 9บวก7ได้6ท่านผู้ชม ดับ10บนสูตร3ดับ6สูตรที่4ครับสูตรที่4นะ สูตรที่4นะครับ10บน10บนก็คือ7บวก10ล่าง10ล่างก็คือ2นะครับ2บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างก็คือ3แล้วก็บวก7คงที่3บวก7ได้0 7บวก2ได้9นะครับ9บวก0ได้9ท่านผู้ชมสูตร4ดับ9ท่านผู้ชม เนี่ยครับ ดับ9ครับ10บน7 10ล่าง2หน่วยล่าง3แล้วก็บวก7คงที่3บวก7ได้0 7บวก2ได้9ท่านผู้ชมครับสูตรที่1ดับ3สูตรที่2ดับ9สูตรที่3ดับ6และสูตรที่4ก็ดับ9ดับ10บน4สูตรหลักของเรางวดนี้ดับ3 6 9ท่านผู้ชม3 6 9 9นี่ดับ2สูตรท่านผู้ชมนะ แล้วสูตรดับ10บนขั้นเทพของเรา ดับ1กับ3นะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับชนกับสูตรนี้นะเนี่ย เพราะฉะนั้น3เนี่ย กับ9เนี่ยท่านผู้ชม9นี้ดับ2สูตรเลย3ก็ดับ2สูตรนะ6 6นี้ก็หลัก10ก็ไม่น่ามานะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นดับ10บนงวดนี้ของเรานะดับ1 3 6 9 1 3 6 9ท่านผู้ชมดับ4ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ดับ เลขคี่1 3 9มีเลข6อีกตัวหนึ่งนะ1 3 6 9ท่านผู้ชมดับ4ตัว ถามว่าผมมั่นใจไหมมั่นใจมากว่างวดนี้นี่ น่าจะดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะดับ1 3 6 9นะครับดับ10บนขั้นเทพน่าจะเอาอยู่แล้วก็ดับ10บน4สูตรหลักก็น่าจะเอาอยู่นะครับ10บนงวดนี้ต้องระวังใครที่ชอบ1 3 6 9ต้องระวังให้ดีเบาๆหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ งวดหน้าท่านผู้ชมผมจะนำ10บนชน3สูตรนะท่านผู้ชมนะผมจะนำหลัก10บนเท่านั้นนะชน3สูตรไหมท่านผู้ชมได้ชมกันจับตาดูหลัก10งวดนี้ให้ดีผมเน้นเป็นพิเศษเลยท่านผู้ชมนะงวดนี้นำดับหลัก10มาลงให้ก่อนแล้วก็ต่อด้วยเด่น10บน ชน 3 สูตรท่านผู้ชม จับตาดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมครับหลัก10งวดนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ